สายหวานกับสายโหดเนาะ ล่ม
ใจคือ
อืมอยู่นี่
นั่นบ่
งาน
นี่บ่
งาน เอาสือ มันหนาสิเอานะงาน
โอ้ยเดียนจะรักษาระยะ
ว่าว่าพื้น หนาสิเอานะมันวุ่นใส่ได้มันยา นี่ไม่ก่อหยาเนี่ย อืม บินมาสิตำคน
เกี่ยวหัวอะไร ผู้ลายหังหนี นั่นก็แม่นได้หัง
แม่นเนาะ
อ้าว
ไปทางใดหรอโอ้ ถ้ามันเหยื่อยางเรียบร้อยเขาจักเป็นยา ปลายางนะ โหดกับหวานมาเจอกันแล้ว
นี่มันไม่เกี่ยวเบิดมีคนที่มันหูหัน ตกไปเลย
โอ้ไปทางไหนสับ เต็มปากเต็มคำ
โอ้ย
ค่าอีก
สุดยอด
โอ้
ที่จบขายยังมาวะ โอ้ห่าง มูดิปุย
กัดตะหาง
นี่ขยำขยำวะ
กินอยู่หม่องเก่า น้ำมันตื่นว่าแลนไปใส่
โอ้ มันก็น้อยโพด
โอ้ แต่มันถือนะ โอ้ยเนาะ สาส่งสายให้โอ้ย เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับ มาแล้วครับ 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 นี่ครับ ปะทะกันครับนี่ครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม ครับ เต็มปากเต็มคำคือเก่าครับผม ท่านผู้ชม ครับ นี่ตัวหมานตัวเก่าครับ ครับ ใส่ ใหญ่กว่าดามเบ็ดน้อยหนึ่งครับผมใส่ ตัวงามครับ สุดยอดครับ โอ้ย กอก่อน นก งาน กัดบ่ถือ กัดงามงามเลยโอ้ กัดงามงามกัดบ่ถือเลย นั่นละกองนั่นละ กัดงามอะไรเนี่ย
กัดแล้วบ่มักมาจับเนาะบ่ว่า
อืม เสียดายอ่ะ กัดงามงามเลย ใส่สะ
เกิดหลายเหือ กัดปุ๊บคันว่าบ่ได้ตัวรู้แล้วเลย ก็คืออยู่มาเลเนาะ
หามันไหลคืออยู่มันไหล ไหลบ่กัด ตีไปกัด สายหวานจักแต้มครับสายหวาน
สองแต้มครับไฟเบิดละ
สองแต้ม
ตัวซับมือนี่ครับสองแต้มก็
สายโหดแต้มหนึ่งครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ